สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะผมจะพาทุกท่านมาดูสวนหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เราจะพามาดูภาพมุมสูงนะครับ โดยใช้โดรนนะครับ ซึ่ง ที่เห็นข้างหน้านะครับ เราก็จะเห็นสระน้ำนะครับที่เราขุดนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามบ่อนะครับสระน้ำก็ขนาดลึกประมาณสามเมตรกว่า เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้านะครับ ตอนนี้หญ้าเราปลูกไว้ทั้งหมดหกไร่นะครับ ที่ท่านเห็นพื้นที่โล่งๆนะครับที่มีน้ำแฉะๆนะครับ ทางซ้ายนะ มันจะเป็นพื้นที่ที่เราปลูกใหม่นะครับ ผมแล้วก็พื้นที่หญ้าที่โตแล้วหนึ่งปีนะครับที่เห็นเขียวๆนะครับ ผมซึ่งเราตอนนี้เราตัดขายได้ประมาณ เกินครึ่งหนึ่งแล้วครับ ผมก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะหมดแล้วสำหรับชุดนี้นะครับ ผม สำหรับใครที่สนใจก็ต้องรีบสั่งจองเข้ามานะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดก่อน นะครับ ผมซึ่งที่นี่บ้านชุกใต้นะครับ เป็นกลุ่มบ้านเล็กๆนะครับ เป็นคุ้มทุ่งเศรษฐีซอยสองนะครับ แต่กลุ่ม ของผมที่อยู่รอบนี้นะจะทำเกษตรแบบผสมผสาน นะครับ ซึ่งตอนนี้มีสามครอบครัวนะครับ แต่เราทำหลายอย่างนะครับ อย่างภาพที่เห็นคือหญ้าเขียวๆนะครับ แล้วก็มีปลูกมะเดื่อโรงเรือนที่เห็น นะครับ ผมเราก็ทำผสมผสานครับ นะอย่างหญ้าตอนนี้ก็คือหญ้าที่เราตัดไปแล้วนะครับ เราจะตัดตรงนี้บ้างตรงนู้นบ้างนะครับ เพราะว่าเวลาเราตัดมันมันมันมีตรงนี้ใหญ่ตรงนี้สูงนะครับ เราจะไล่ตัดไปเรื่อยๆนะครับ อย่างรูปที่เห็นก็คือเหลือแค่ ครึ่งหนึ่งก็จะหมดแล้วนะครับ ผมอีกไม่กี่วันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่มพื้นที่น่าจะเพียงพอ นะครับ ผมต่อความต้องการของลูกค้านะครับ ระบบน้ำเราก็จะมีระบบโซลาร์เซลล์ที่เห็นนะครับ สองระบบเป็น ดี ซี เอ ซี นะครับ เดี๋ยวระบบโซลาร์เซลล์เดี๋ยวเราจะรีวิวรีวิวให้ดูคลิปต่อๆไปนะครับ ผมพื้นที่ด้านซ้ายที่เห็นโล่งๆนะครับ เราปลูกหญ้าไปแล้วนะครับ ได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ ตอนนี้หญ้ากำลังสวยงามนะครับ ผมซึ่งพื้นที่ตัวนั้นเป็นพื้นที่ที่เราถมนะครับ ถม ขุดสระที่เราเห็นเป็นลูกเมื่อกี้นะครับ ขุดเพื่อมาถมตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ เซนแล้วเราก็ทำการปลูกนะ เพราะว่าตอนนี้ความต้องการลูกค้าเยอะนะครับ มันไม่พอต่อความต้องการ เราก็เลยขยายให้เพียงพอนะครับ ผม นี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ที่โล่งๆนะครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับ คือพื้นที่ที่เราเพิ่งตัดนะครับ ผมมันเลยโล่งๆนะครับ ผม ให้ดูบรรยากาศสวยๆมุมข้างบนครับมุมครับ หลายท่านอาจจะจินตนาการเป็นรูปนี้รูปนั้นนะครับ ผมดูสวยงามมากนะครับ ผม เห็นไหมครับ ต่อไปเราก็จะใช้โดรนในการบินถ่ายสวนของแต่ละท่านนะครับ ผมโดยที่เราเราบินให้อยู่กำหนดตามกฎหมาย คือไม่เกิน เก้าสิบ เมตรนะครับ ผม เนี่ยสระนี้คือเป็นสระสองลูกนะครับ ทางซ้ายคือจะใหญ่กว่าเราขุดมาแล้วนะทางขวาเพิ่งขุดใหม่นะครับ ซึ่งปริมาณน้ำน่าจะเพียงพอต่อความต้องการ นะครับ ผมตอนนี้น้ำก็เริ่มมีแล้วเพราะว่าฝนตกที่ผ่านมานะครับ เราก็เปิดน้ำเข้าเก็บไว้ในบ่อ แล้วก็เติมน้ำโดยโซลาร์เซลล์นะครับ เติมเข้าบ่อ ครับก็นำเสนอให้ชมเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปต่อๆไปว่าผมจะนำเสนอที่ไหนยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องเกษตรเมืองช้างนะครับ ขอบคุณครับ